การตรัสรู้กันในตัวมันเองดีๆ การตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏจะได้สมบูรณ์แบบ
好好的对知识的一种锤炼，断除智的锤炼，这样子才能够帮助轮回世间一起断除智，帮助他们。
ถ้ามีแต่ตัวเองกับตัวเองนี่พลาดเลยนะ
如果光顾着自己和自己的话呢，就是错了，
พลาดอย่างใหญ่เลยลูก
就非常大的过错。
ถ้ามัวแต่อะไรในตัวเองมัวแต่ตัวเองตัวเองอะไรในตัวเองนี่พลาดอย่างใหญ่เลยก็แล้วกัน
如果只顾着什么于自己，什么于我的话，那么就是特别大的过错了。
จิตมันจะทิ้งจิตเองไปด้วยเลยลูกทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน
意识它会同步的丢掉意识的本身，所有就是共同脱离
พร้อมกันไปตรัสรู้ช่วยกันไปเลย
缘起缘生灭，不帮助的断除之吧，
คลายช่วยหลุดช่วยกันไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง
帮助的消散，帮助脱离吧，所有的。
จากไม่ ตัวไม่เองจากไม่ไม่เอาไม่เองลูก
缘起丢掉不缘起不要不的本质身，
ไม่ทิ้งไม่เอง
不丢不本身，
ไม่ไม่เอาไม่เอง
不不要不本身，
นี่ ไม่เกี่ยวว่าทิ้งตัวไม่เกี่ยวเองลูกดี
无关也是丢掉无关的本身，好的。
ไม่ก็ทิ้งไม่เอง
不也是好好的丢掉不的本身。
ดีๆ เดี๋ยวพอสรุปเนื้อหาตรัสรู้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะ
那你不断的总结断除智的那个能量越来越
อนุภาพแห่งการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏนะมันจะเป็นไปเองแบบ
的话，那么你去帮助轮回世间度化的
automatic เลยนะ
断除的那个能量，它会自动化的，
มันจะเป็นไปแบบรอบทิศทางเป็นไปเองเลย
它就是自发的全方位绕行，
จะมองไปทางไหนก็ตรัสรู้ช่วยกันไปตลอดจะดูจะรู้ไปทางไหนก็ตรัสรู้ช่วยกันตลอดไปพร้อมดูพร้อมรู้พร้อมมองเลย
不管你是看到哪，就是一直都是在帮助的断除世间，不管你见到哪，就是在知和见的同步同时，就是断除智。
จะดูจะรู้จะเห็นไปตรงไหนมันก็ตรัสรู้ช่วยไปพร้อมตัวดูตัวรู้ตัวเห็นนั่นเลย
不管见到哪也是断除，它就是共同脱离的知和所见而断除智，
automatic เลย
自动化的，
auto เลยนะ
自动化。
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยลูก
丢的话也是丢掉丢本身吧，
นี่ ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
不要也是丢掉不要的本身，
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ย
缘起我们不要也不要。
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละไม่ต้องไปทิ้งอะไรเลย
丢的话也是丢掉丢的本身，不用去丢什么。
นั่นแหละ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ดีๆ
好好总结断除智的那个
กันในตัวมันเอง
内容，就是自己自身。
การตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏมันไม่ยากหรอกแต่สรุปเนื้อหาตรัสรู้กันในตัวมันเองดีๆ
帮助轮回世间断除智节奏它不难，如果你好好的对知识那种锤面断除智的那个内容，
สิ่งที่ให้ไปเนี่ยมันเป็นเนื้อหาแห่งการตรัสรู้พร้อมกันไปทั้งตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปอยู่แล้ว
那些所给出的，它就是共同的解脱，帮助自己和
มันไม่ยาก
外在同步的一起断除智的
การจบช่วยสังสารวัฏนั่นแหละ
那种解脱，
เพียงแต่ว่าบางครั้งกรรมหรือสายในตัวมันเองคือที่มันกำเอาไว้กันในตัวมันเอง
帮助无止境解脱。但有时候就是自己的习性啊，他自己握着的、
ที่มันกำเอาไว้ที่มันยึดเอาไว้กันในความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์ตัวรู้ตัวเห็นแบบนี้แบบนั้นเนี่ย
抓持着的、抓紧着的那一些感觉啊、念头啊、所知所见啊，这种那种啊，
ตรงนี้มันก็จะเป็นอุปสรรคอยู่บ้างทุลักทุเลอยู่บ้าง
这个的话，它时而就是会造成阻碍、堵的这样
ถ้าเนื้อหาตรัสรู้สรุปไปเรื่อยๆมันก็จะหมดไปเอง
堵成样。但是你不断的照着解脱的断除智那个内容，那么自发的话，
นิสัยยึดนิสัยเกาะที่มันซ้อนรู้ซ้อนเห็นซ้อนดูซ้อนกายซ้อนจิตซ้อนความรู้สึกซ้อนอารมณ์ซ้อนเวทนาซ้อนสัญญา
那些掺杂在所知所见、这种觉的感觉念头那些药啊，
ซ้อนความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยตัวเฮาซ้อนเนี่ยมันจะ
它自发的会消散。那个药掺杂在
หมดไปเองสรุปไปเรื่อย
那些装扮着的那些，它就脱手完净。
ๆทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละอย่าไปทิ้งอะไร
你就不断的丢的话，就是丢掉丢的本质身，你不用去丢什么。
ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละไม่ใช่ไม่เอาอะไรลูกดีๆ
不要也是不要那个不要的本身，不要什么东西。
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละจากทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละ
缘尽也不要也不要，缘尽丢掉丢本身。
ละก็ไม่ต้องไปละอะไรลูกจากละตัวละเองนั่นแหละ
放也不用去放什么，就缘尽放下它本身吧，
จากละตัวละเองนั่นแหละ
缘尽放下放自身，
มันจะได้สรุปการละนะ
这样的话才能总结那个放，
มันจะได้จบตัว
这样才能结束那个放和那个不放同步的。
ละจบตัวไม่ละไปด้วยกัน มันไม่ต้องไปกระทบกับอะไรถ้าทุกอย่างก็จากละตัวละเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นละอะไร
不用去跟什么去碰撞，如果丢就是缘尽放下放本身的话，它不是去放下什么，
ละตัวละเองมันไม่ต้องไปกระทบกับอะไร
放下放的本身，你不用去跟什么别的去碰撞。
ถ้าไปละนั่นละนี่เดี๋ยวมันก็ไปกระทบมันไม่ได้เป็นละหรอกมันไปกระทบ
如果去放下这放下那，那么就是去碰撞的，去放的，它就是去碰撞。
ไปทิ้งนั่นทิ้งนี่มันก็ไปกระทบอย่างนั้นแหละมันไม่ได้ทิ้งจริงหรอก
丢这丢那，它就是跟那个碰撞，不是真的丢的。
ทิ้งจริงๆเนี่ยมันก็จากทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละทิ้งจริงไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละมันจึงจะไม่ยึดจริงๆถ้าไปไม่ยึดสิ่งนั้นไม่ยึดสิ่งนี้
真正的丢的话，就是缘尽丢掉丢的本身就是真丢。不执着也是缘尽，不执着也不执着，这样的话就是真的不执着。如果你去不执着于这样，不执着于那样的话，它不是真正的不执着，
มันไม่ยึดจริงหรอกนะ มันไม่ใช่ไม่ยึดจริงๆมันยังตัวไปกระทบอยู่เนี่ย
它不是真正的不执着，它还是一个去碰撞性的。
ไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูกมันจะได้จบทั้งตัวยึดตัวไม่ยึด
不执着也是缘尽，不执着也不这样结束那个智和不智。
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ดีๆ
好好总结断除智
จะได้ตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏกันได้ตลอด
解脱的思想，这样才能够一直的帮助我们世界，永无止境的再去帮助解脱的断除。
กาล ไม่ต้องไปไหม้อะไรก็หรอกจากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละลูก
不用去顾什么缘尽布掉布本身，
ไม่ต้องไปคอยไหม้อะไรเลย
你不用费的去布什么，
จากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละทุกอย่างก็จากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ
缘尽布掉布的本身就所有就是缘尽布掉布的本身，
ไม่ต้องไปคอยไหม้อะไร
你不用特别去顾什么。
ไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละทุกอย่างลูกนะไม่ต้องไปคอยไม่ยึดอะไรให้มันวุ่น
不执着的话就是缘尽也不执着也不执着不用费的去不执着于什么那么混乱，没有那么复杂。
ให้มันสารวน เดี๋ยวจะนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์ไปเลยทีนี้
这样就会超越幸福，超越痛苦。
งั้นถ้ามันยังเอาซ้อนสักนิดเดียว
如果还有药掺杂，哪怕一丁
เอาซ้อนจิตเอาซ้อนรู้ซ้อนรู้ซ้อนเห็นเอาซ้อนความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์
有这个药掺杂到念头意识啊，掺杂到觉知念头、情绪感觉，
เอาซ้อนสภาวะเอาซ้อนลักษณะเอาซ้อนสติเอาซ้อนสมาธิเอาซ้อนตบะฌานเอาซ้อนญาณเอาซ้อนปัญญา
有这个药掺杂到那个嗅觉啊，状态呀、特征啊，这个药掺杂到觉知禅定啊，要修禅定啊，智慧啊，
มันเอาซ้อนนิดเดียวเท่านั้นแหละมันทุกข์เลยตัวเอาเนี่ย
有药掺杂到那一丁点就是痛苦，每一
เอาซ้อนสติก็ทุกข์เลยตัวเอาเนี่ย
有这个药掺杂到觉知也是痛苦，
เอาซ้อนอะไรมันก็ทุกข์เลยจมปักกับสิ่งที่เอา
有这个药掺杂到什么，它就是植物在那里，它就是痛苦。
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
所有就是源自于不要有要，
เนื้อหาตรัสรู้ดีๆ
好好的断除的这种断除知的这种事情。
เอาซ้อนรู้มันก็ทุกข์เพราะตัวเอาที่มันเอาซ้อนน่ะ
有那个药掺杂到知，那么就是变质了。
เพราะตัวรู้มันก็เป็นตัวทุกข์ในรู้อยู่แล้ว
因为那个知它本质上的话，它自带痛苦。
พอไปเอาซ้อนรู้มันก็ตัวเอาเมื่อมันก็เป็นทุกข์ในตัวเอาเองมันก็เลยกลายเป็นทุกข์กับทุกข์ไปด้วยกัน
当你给这个药掺杂到那个知，那么这个药它本身就是痛苦，就是痛苦加痛苦，
ตัวเอารู้
那个药汁
มันกลายเป็นทุกข์กับทุกข์ไปด้วยกันเลย
就形成了痛苦和痛苦。
ไม่ต้องไปไม่เกี่ยวกับอะไรนะลูก
你不用去关于什么爱情，
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละทุกอย่าง
源自于无关的无关，所有
คัดเอาเลยคัดเอาเลยอย่ามัวแต่สวิต
就切断吧，不要只顾着去，
ไม่ใช่มัวแต่ไปหลงไม่เกี่ยวตรงนั้นไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่เกี่ยวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นมากมายสเปะสปะในการไม่เกี่ยวไปเรื่อย
你去无关于这呀，无关于那呀，无关于这种那种啊，这么多等等乱七八糟的都无关。
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละจบเลยจบตัวไม่เกี่ยวนั่นเลย
源自于无关的无关，这样就结束了，结束于无关。
ฉะนั้นสังสารวัฏนี้ที่อุปโลกมหากรุณาขึ้นเนี่ยก็อุปโลกขึ้นมาเพื่อจบช่วยสังสารวัฏทั้งนั้น
所以这个轮回世界虚构这个大悲起来，就是为了帮助轮回世间结束的。
แต่นั้นอย่าหลงประเด็น
所以不要
โพธิสัตว์ทั้งหลายอย่าหลงประเด็นนะ
画错重点，那个菩萨们别画错重点。
ส่วนกรรม วิบากในเรื่องของการหลงตั้งเอามาในสิ่งไหนก็ตามทีก็เนื้อหาตรัสรู้สรุปล้างมันไปเรื่อยๆอย่าให้มันขวาง
那业报啊，业果呀，无论你求生怎欲求生哪个方向的，用断除智解脱的实相来不断的总结清洗，你不要让那些
การจบช่วยสรรพสัตว์อย่าให้มันขวางการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏลูก
障碍你去帮助轮回世间，帮助众生解脱和断除智，
เพราะดั้งเดิมแท้ที่มาเนี่ยมาจากการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏอยู่แล้วดั้งเดิมแท้ที่มาเนี่ยมาจากนิพพานล้างสังสารวัฏอยู่แล้ว
因为真本初所来的道家慈航下来的，都是源自于来帮助众生解脱涅槃的。你就是以涅槃来的，以涅槃来去帮助轮回世间涅槃的。
นิพพานช่วยสังสารวัฏอยู่แล้ว แต่กรรมและสายที่มันพ่วงพันมาในกายในจิตในรูปในนาม
那么结合在身心时，就是串联带来的这些适应而来的一些业障啊，你都生生世世了呀，你没有去度化的那些习气和那些业障啊，
ในชีวิต คือตัวหลงยึดติดที่มันซ้อนเข้าไปภพไหนชาติไหนอุปโลกมาแล้วไม่โปรดสัตว์เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นภพชาติแห่งการเอาในภพในชาตินั้น
就是变成了要的这种生和世。
ยุคไหนที่อุปโลกมาแล้วมันไม่ได้ให้กับสังสารวัฏไม่ได้โปรดสัตว์เนี่ยมันก็กลายเป็นยุคที่มัน
哪一个时代，哪一生世你下来了，没有度化众生，没有给到轮回世界，没有贡献，
หลงเอาซ้อนยุคเข้าไป
那么就是有那个要掺杂到那个生和世里面。
มันกลายเป็นยุคที่กลายเป็นเอาซ้อนยุคเข้าไปเลย
那么那个时代生生世世就是
ภพชาติที่มันเอาภพชาติเข้าไป
那个要了生生世世的
ชีวิตที่มันเอาซ้อนในชีวิตเข้าไปมันกลายเป็นหลงเอาซ้อนทันที
生命，要了生命掺杂了，有那个比喻要掺杂进去的这些
มันก็เลยกลายเป็นกรรมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็กลายเป็นวิบากมาก็วนเวียนในการเกาะแก่กับความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์
时代，所以呢，就形成了业障，也是业报应，就是循环在那些念头
วนเวียนกับการเกาะแกะอยู่กับการรู้การเห็นวนเวียนกับเกาะแกะอยู่รูปกับนามอยู่กับกายกับจิตอยู่กับชีวิต
情绪感觉，就是抓取在那些所知所见循环啊，轮转在那些具象抽象身心识的
เป็นเรียกว่ากรรมวิบาก
生命上的心灵上的，这叫业障欲望，
ของอุปทานกรรมวิบากของอุปทาน
就是欲望的业报，
กรรมวิบากของอุปทานนะ
欲报的这个欲望的
จากนั้นก็เนื้อหาตรัสรู้สรุปให้กันไปเรื่อยๆ
报应。所以你就用解脱的内容不断的总结吧，总结每
ทุกหมู่ทุกเหล่าที่มันมีกรรม วิบากแห่งอุปทานมันซ้อนมา
有欲望性的这个业障掺杂进去的，
ที เกิดมาแล้วก็มาติดสุขติดสบายติดการใช้ชีวิตเรียบร้อย
有时候生下来了就是沉迷于那种生活上啊、幸福上啊、享乐上啊、享受上啊，
อุปทานเผลอเข้าไปเผลออุปทานเข้าไปทีเล็กทีน้อยก็มากเข้ามากเข้า
那个欲望啊，一丁点的就是
เรียกว่ามันเผลอยึดเข้าไปไง
积累啊，就是抓取啊、抓持啊，这样子慢慢的越来越多起来的，
รูปนามมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าอุปโลกมาชั่วคราวมันก็เลยกลายเป็นไม่ใช่ชั่วคราวละ
那么具象抽象就变成了暂时性的喜欢。那它本来是暂时，但是
พอหลงติดหลงยึดเข้าไปมันก็กลายเป็นชั่วช้าทันทีไม่ใช่ชั่วคราวละ
就不为暂时了。你去抓住的多呀，那么就变得很长久，长久的慢，
ชั่วช้านี่ก็คือมันช้าชั่วกันชั่วกลับ
长久的那种
มันจะล่าช้าล้าหลังไปเลยชั่วกันชั่วกลับเลยเราเรียกว่าชั่วช้า
落后，多生多世了，跨生跨世的那种。
ยังไม่เกี่ยวกับเร็วซามนะ แค่ชั่วช้าเฉยๆหลงติดหลงยึดเข้าไปเท่านั้นมันช้าเลยชั่วกันชั่วกลับ
当你抓取来去，就是慢落后，
เป็นวิบากวนเวียนชั่วกันชั่วกลับเลย
那就是循环的轮转在那些业力里面，生生世世的落后，
เราก็เลยเรียกว่าชั่วช้าเลย พอหลงยึดเข้าไปเท่านั้นนะไม่ว่าอะไรชั่วช้าทันที
足够这个抓取进去，那么就变成慢。
กลายเป็นชั่วช้าทันทีทั้งชั่วทั้งช้าไปด้วยกัน ดังนั้นไม่ต้องไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละมันจะได้จบตัวจบเอง
所以你不用特别去关于什么，就是跟这个无关也无关，这样子结束那个结束的本质身，停止掉停止的本身，
ยุติตัวยุติเองกันง่ายๆ
就更简单的这样，更容易的这样子。
อย่าไปตรัสรู้ให้มันยากถ้ายากแล้วมันไม่ตรัสรู้หรอกขนาดง่ายๆมันก็ยังไม่ใช่เลย
你不要要它这么难，难的话就没有断除智，哪怕容易的都还不是。
เนื้อหาตรัสรู้เนี่ย
断除智的那个内容，
ตัดมันกระทั่งตัวตัดเอง
言简言简。
มันไม่ต้องไปละเลอะอะไรยุ่งยากแล้วก็จากละตัวละเองนั่นแหละ
不用去断除呀，什么复杂，就是源自于放下它的本质身，这样子结束掉结束的本质身，玩掉玩的本身，
จะได้จบตัวจบเองหมดตัวหมดเอง ไปหลงยุ่งหลงยากกันไปเอง
是自己造作的那些烦
อุปโลกขึ้นมาแล้วก็ไปหลงบำเพ็ญสติไปหลงบำเพ็ญสมาธิตบะฌานญาณปัญญาเอาเผลอเข้าไปเอาตอนไหนสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญา
恼所的，却迷于觉知啊、入定啊、智慧啊、神通啊、金刚啊、法力啊，什么时候下去要都不知道。
เผลอเข้าไปเอากันตอนไหนในธรรมทั้งหลายทั้งปวง
所有的法吗？不修行嘛？你什么时候进去要的都不知道，那么就变成了法中的业障。
มันก็เลยกลายเป็นกรรมวิบากในธรรม มาชาติไหนชาติไหนก็เอาซ้อนเข้าไปอีกรู้เห็นเอาซ้อนเข้าไปอีก
不管是哪一生哪一世，都是有那个
สติเอาซ้อนเข้าไปสมาธิเอาซ้อนเข้าไป
药掺杂，所知所见、觉知、禅定、入定都有那个药掺杂，就像习性业障一样，
นั่นเรียกว่ากรรมอนุสัยล่ะ สมาธิก็เอาซ้อนเข้าไปอุเบกขาก็เอาซ้อนเข้าไป
禅定也有这个药掺杂，境界也是有药掺杂，
ตบะฌานญาณก็หลงเอาซ้อนเข้าไปกรรม
金刚神通也是有那个毒药掺杂，
ก็เรียกว่ากรรมอนุสัยในธรรม
这叫习性业障语法。
กรรมอนุสัยแห่งอุปทานในธรรมกรรมอนุสัยแห่งอุปทานในธรรม
习性业障欲望语法。
จากชั่วคราวมันก็เลยไม่ชั่วคราวมันก็เลยกลายเป็นชั่วช้าทันที
它本是暂时的，是暂时的，它就变得很长，
ปกติมันจะสติแล้วแล้วไป
就落后。本来他就是觉得完了就完了，定完了就完了，禅定完了就完了，入定完了就完了，见完了就完了，知完就完了，他们见识完了就完，明白完了就完。
สงบแล้วแล้วไปสมาธิแล้วแล้วไปฌานแล้วแล้วไปรู้แล้วแล้วไปเห็นแล้วแล้วไปปัญญาแล้วแล้วไป เข้าใจแล้วแล้วไป อันนี้มันเผลอเอาซ้อนเข้าไปมันเลยไม่ยอมแล้วแล้วไป
但是他有一点点不小心掺杂进去的话，他就没有完了就完了，或者路过了，他就没有去成就断除的内容。
มันก็เลยไม่เป็นเนื้อหาตรัสรู้เลย พอมันไม่แล้วแล้วไปทีนี้มันก็ชั่วช้าเลย
当他没有完了就完了，那么他就是慢了嘛，他就是停滞在那里啊，或者是
ช้าชั่วกันชั่วกลับเลย ต้องไปวนเวียนเป็นวิบาก
循环呢，
กับสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญา
陷入在那里的一种为业障
ปกติมันก็มีอยู่แล้วมันมีแบบแล้วแล้วไปตัวรู้ตัวเห็นก็เหมือนกันปกติมันก็มีกันอยู่แล้วแต่มีแบบแล้วแล้วไป
就是业那种循环的智慧。那他平常就有的呀，就是他有的完了就完了，过了就过了。
พอเผลอเข้าไปเอาซ้อนลงไปขนาดไหนก็ตามทีมันก็เลยกลายเป็นชั่วช้าเลยแช่รู้แช่เห็น
但是你有他的话，是每一念头抓住就行的来，在
แช่เห็นแช่รู้ช้าเลยช้าชั่วกันชั่วกลับเลยวนเวียนอยู่ไอ้ตัวหลงรู้หลงเห็นเนี่ย
自主的感觉啊，就是慢慢的，就是很长久的化生式的那种频率值，一点点做，一点点做很长久，
จึงเรียกว่าชั่วช้า
所以才叫慢。
แต่ยังไม่ถึงกับเลวทรามนะ
但还不是属于那种很坏的那种。
อยากจะรู้ไหมว่ามันเลวทรามกันตอนไหน
知道什么时候就变得特别坏吗？
อยากรู้ไหมสังสวัสด
知道吗？这个轮回世界，
อยากรู้ไหมครับ มันเลวทรามตอนที่ไปเสี้ยมให้เขาเนี่ยเป็นอย่างตัวเองนี่แหละ
想想坏就就是在自己去教像他们
นี่เขาเรียกว่าเลวทราม
像自己一样的时候特别坏。
ตัวเองหลงรู้อย่างไรก็จะไปเสี้ยมให้เขาหลงรู้อย่างตัวเองเนี่ยแล้วมัน
然后教他人要
เลวทราม
地狱坏。
ทีแรกมันก็ชั่วช้านี่แหละ
本来就是慢，本来就是一个
พอไปเสี้ยมไปสอนให้เขาเป็นอย่างตัวเองที่มัน
落后的。当你去教说他人
ช้ามามันชั่วช้ามาเท่านั้นแหละนี่แหละเขาเรียกว่า
这样这样就特别落后的，
เลวทราม
就是特别慢，特别坏。
นี่ไง สะใจไหมหนู จะตรัสรู้อะไร เป็นภาระจะตายยาน ตัวรู้เนี่ย
像这样子的话，那个它就是非常大的负担。
มหาสุญญตานิพพานล้างไปเลยที่รวดเดียวนะ
成就无量涅槃，迅速的、急速的前进，
จากไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่ใช่มัวแต่ไปรู้อะไรไม่เกี่ยวอะไรไม่ใช่ไป
跟无关的无关，什么或者无关什么，
มัวแต่ไปรู้อะไรไม่ใช่อะไร
是什么或者不是什么，
มันยังล่าช้าอยู่กับมรรคผลนิพพานอยู่เลย
就是
มันมัวแต่ไปหลงสร้างมรรคสร้างผลสร้างนิพพานกันแบบ
落后在这某个上或者去达到
ทิฏฐิตัวเองอยู่เลย
世界上认为的
ไม่นิพพานตรงๆ
或者成就，那我们就直接涅槃。
วันนี้ก็ดุหน่อยดุพอดีพอดีนะ
今天就是讲的一点
ดุสังสวัสดนิดเดียว
刚刚刚刚好的
นี่พูดให้สังสวัสดฟังนะ
现在是说给
สะท้อนให้สังสวัสดฟังเท่านั้นเอง
反射的时间。
<laughs> นั่นแหละจากไม่ตัวไม่ไปเองเลยสิจากไม่ตัวไม่เองเลยสิทุกอย่างลูกจากไม่ตัวไม่เองไปเลยทุกอย่าง ไม่ต้องไปหลงไม่อะไรกันแล้ว นั่นแหละมันจะได้ยุติตัวยุติเองจบตัวจบเองช่วยไปด้วยกัน
这样的话才能够相互的讲话。
ปกติเนี่ย ปกติตัวรับรู้เนี่ยมันรู้แล้วแล้วไปอยู่แล้ว
平常那个就是他接
แต่พอไปฝึกรู้เอาไปฝึกเจริญรู้เท่านั้นแหละมันเลยไม่ยอมแล้วแล้วไป
修持啊，练习持啊，那么就不愿意过来因果了。
แค่นี้
就是
ก็เลยกลายเป็นช้า
所以
ช้าอยู่กับตัวหลงรู้
就慢于在那些明知的那个层面上，
เห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นช้า
所以才形成慢，
ที่หลวงพ่อใช้คำว่าชั่วช้าเนี่ย
所以才慢，
มันก็เลย ช้าอยู่กับตัวหลงรู้
就是慢于那个明知。